อ่ะนี่เลยตอนนี้อยู่ที่สถานีใต้ดิน Sirkeci ใช่ไหมเดี๋ยวจะไปที่เยนิคาปิตรงนี้นะครับ เพื่อต่อรถสายสีเขียวนะครับ ไปลงที่ ตักซิมนะครับ แล้วก็จะหารถนั่งจากตักซิมเนี่ยไปที่ สนามบินอิสตันบูลนะฮะ จากเยนิกาปือนะครับ เดี๋ยวจะนั่งสาย M2 นะฮะไปลงตักซิมนะนี่เลย ตักซิม ตอนนี้ก็รถไฟกำลังข้าม ช่วงสะพานเฮลิกนะฮะ ตอนนี้นะครับลงรถไฟใต้ดินที่สถานีชิชานนะฮะเพื่อมาดูสิ่งที่อยากดูก่อนกลับนะฮะ นี่ก็มาตามรอยซีรีส์ดังนะครับ Midnight at the Pera Palace นะครับนี่เลย เขาบอกว่าโรงแรมแห่งนี้เนี่ยเป็นโรงแรมที่นักเขียนนะครับชาวอังกฤษชื่อดังนะชื่ออาคาธาคริสตี้นะครับ มานั่งเขียนนวนิยายเรื่อง Murder in the Orient Express นั่นเองนะฮะเมื่อปี 1936 นะฮะแล้วเขายังบอกอีกว่าห้องที่อากาธาคริสตี้มานั่งเขียนเนี่ยก็ยังเก็บรักษาไว้อย่างดีอยู่ในโรงแรมนี้นะฮะ นี่เลย เป็นโรงแรมที่มีอายุนับร้อยปีแล้วนะฮะก็เป็นโรงแรมที่สวยงามมากนะครับอยู่ในย่านเบยูลูเก่านะฮะนี่เลย เป็นโรงแรมหรูนะครับ โรงแรมเนี้ย จะรองรับนักท่องเที่ยวที่มา เดินทางมากับ รถไฟขบวน Oriental Express นั่นเองนะฮะ โอ้หรูหรามาเห่ามาก เพราะว่าเพิ่ง renovate เสร็จไปตอนปี 2009 ถึง 2010 นี่เอง ข้างในนี้ก็จะเป็นประตูบนนะเห็นไหมเป็นประตูหมุนนะ Pera Palace นะครับ ก็อยากมาตามรอยซีรีส์แล้วก็ตามรอยภาพยนตร์เท่านั้นเองนะนี่เลยอลังการมาก อันนี้กลับมาที่สถานีรถไฟ metro นะครับชิชานอีกทีนะฮะ ด้านหน้าด้านบนตรงนู้นก็เป็นหอคอยกาลาต้านะ เนี่ยแถวๆนี้ก็เป็นเบโยกลูนะเขาก็บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเบโยกลูเนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่ มีความหรูหรามาเห่ามากเลยนะฮะ นี่เลยนะครับเป็นย่านที่แบบ รับนักท่องเที่ยวนะย่านการค้านะส่วนนี้ ชอบมากเป็นที่ให้อาหารแมวนะ น่ารักมากเลยอ่ะเนี่ยเขามีให้อาหารแมวอย่างนี้ด้วยนะ <laughs> น่ารักดีแล้วก็เจอแมวในสถานีรถไฟ metro แล้วก็เดี๋ยวจากสถานีนี้นะครับจะไปลงที่ ซิดลีย์เมซิดี้เยเคยนะฮะ ตอนนี้ก็มาขึ้นรถไฟนะครับ สาย M7 สีชมพูนะครับ เพื่อที่จะไปลงที่ คาอึคาเน่นะฮะนี่เลย ตอนนี้อยู่สถานีเมซีดีอีเคยนะฮะแต่ตอนนี้ก็มาลงรถไฟที่สถานีจาทาเน่นะแล้วก็เจอป้ายนี้นะครับเขาบอกว่าเนี่ยเห็นป้ายไหมอิสตันบูล Airport Metro Line นะครับเดี๋ยวจะไปทางนี้นะก็จะเป็น M11 นะนี่เลยนะครับ ลงที่จาทาเน่ก็คือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปอันนี้นะ Istanbul Airport Line M11 สายสีม่วงนั่นเองเอาไปกัน ก็จะต้องออกมาข้างนอกอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวไม่รู้ไปตรงไหนต่อเหมือนกันนะ เดี๋ยวเดินเดินตามป้ายไปเรื่อยๆนะครับ นี่เลย จาทาเน่ Station นะฮะ นี่เลยเดี๋ยวจะไป Airport Metro Line ทางนี้นะ นี่คือสถานีจาทาเน่นะ ทีนี้เราต้องเดินข้ามมาอีกไกลเลย ก็คือมาทางนี้นะ เดินตามป้ายนี้นี่เองไอ้นี่แปลว่า airport นะ นี่เลยต้องเป็นป้ายอย่างนี้นะฮะ ไม่รู้มันไม่มีป้ายภาษาอังกฤษที่แปลว่า airport หรือผมหาไม่เจอนะ แต่เนี่ยคือ metro ที่ไป airport นะ อันนี้เลย ก็จะเจอกับป้ายแบบนี้นะฮะ นี่ ไป airport จาทาเน่ มันก็ดูใหม่มากเลยนะ ดูทันสมัยดีนะ ลงมาทางนี้เลย นี่เลยให้ดูข้างในนะครับ ดูใหม่อลังการงานสร้างมาก นี่นะ จากจาทาเน่เดี๋ยวก็พุ่งไป airport เลยนะฮะ มีบอกด้วยไปไหนกี่กิโล นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในรถไฟนะฮะ ก็จะมาลงที่อิสตันบูล Airport นะครับผม นี่เลยถึงแล้ว เป็นการเดินทางหลายต่อมาก ก็ใช้เวลาทั้งสิ้นชั่วโมง 20 นาทีนะฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาด้านบนสนามบิน อิสตันบูล Airport แล้วนะฮะ นี่เลย ขึ้นมาจากทางนี้นะฮะ อันนี้ก็ทางลงไป metro นะครับผม เดี๋ยวไปทางนี้ก็จะเป็นสนามบินอิสตันบูลนั่นเองนะฮะ อันนี้ถ่ายให้ดูด้านหน้าของสนามบินอิสตันบูลนะฮะ ก็มีเครื่องบินกำลังทะยานขึ้นแล้วนะฮะเนี่ย ตอนนี้เวลาประมาณ 17:30 น.นะครับ และเราก็ต้องขึ้นมาชั้น International Departure Welcome นะฮะนี่เลย มีดวงตราปีศาจด้วย และนี่ก็คือบรรยากาศของสนามบินอิสตันบูลขาออกนะฮะ เดี๋ยวเราต้องมาดูบอร์ดอันนี้ก่อน แทนมาดูบอร์ดก่อนว่า เราต้องไป ที่ล็อกไหนนะไปเช็คอินนี่เลยนะ EK0122 ดูไบนะครับ 20:05 น.นะ เดี๋ยวไปที่ล็อก P14 ถึง P21 นะถ่ายบรรยากาศในสนามบินอิสตันบูลให้ดูนะฮะนี่เลย เดี๋ยวจะไปที่ gate A นะฮะ นี่ของผมก็ ไหนเอ่ย นี่เลย 20.05 นะครับ gate A2 นั่นเอง ถ่ายบรรยากาศสนามบินให้ดูนะครับตอนนี้ก็คือตรงบริเวณ gate นะฮะ ตอนนี้ก็เดินมาถึงบริเวณ gate แล้วนะครับนี่เลย ตอนนี้เวลาประมาณ 6:30 นะครับเดี๋ยวเขาจะเรียกเข้า gate เวลา 19:20 น.นะฮะเกือบชน ถึง gate แล้วสบายใจแล้ว ก็ตอนนี้ก็มานั่งอยู่ที่ gate แล้วนะครับก็รอขึ้นเครื่องนะครับก็ไปกับสายการบินเอมิเรตนะครับเที่ยวบินที่ EK 122นะครับเดี๋ยวจะขึ้นเครื่องประมาณ 1:20 นะครับแล้วก็จะเป็นเที่ยวบินรอบ 2:05 นนะครับแล้วก็จะไปถึงดูไบเนี่ยประมาณ 1:30 นะฮะแล้วก็จะขึ้นอีกทีที่ดูไบเนี่ยประมาณ 3:00 นะครับไปถึงกรุงเทพเนี่ยประมาณ บ่ายโมงนะฮะ ก็ตอนนี้ก็มานั่งที่ gate นะครับก็รอเขาเรียกขึ้นเครื่องนะครับทีนี้เมื่อกี้เนี่ยตอนขามาจากในเมืองอิสตันบูลนะครับมาถึงสนามบินจริงๆเนี่ยก็สามารถเลือกได้หลายช่องทางนะครับตั้งแต่การเดินนะครับก็เดินได้เหมือนกันถ้าผมเลือกเดินเนี่ยก็คงไม่ถึงนะเพราะว่ามัวแต่ถ่ายรูปแมวมัวแต่แวะข้างทางนะก็เลยเลือกทาง metro ทางรถไฟนะฮะส่วนรถบัสเนี่ยก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับแต่พอดีวันนี้เนี่ยไปตรงละแวกที่ผมพักอยู่ละแวกโรงแรมรอบๆเนี่ยมีการจัดแข่งขันมาราธอนนะครับรอบๆเนี่ยก็เลยไม่มีรถรางหรือว่ารถอะไรวิ่งผ่านเลยเพราะว่าการที่ขึ้นรถบัสเนี่ยต้องไปขึ้นอีกที่หนึ่งนะครับพอไม่มีรถรางหรือรถอะไรวิ่งผ่านเนี่ยทำให้ถ้าไปขึ้นรถบัสเนี่ยมันต้องเดินไกลมากนะครับต้องขนกระเป๋าแบกกระเป๋าไปไกลนะครับก็สุดท้ายเลยก็เลยเลือก metro นะครับอีกอย่างก็คือที่เลือก metro เนี่ยเลือกรถไฟเนี่ยเพราะว่าอยากไปแวะไอ้ตรงโรงแรมเทล่าเทมพลาด้วยนะครับ <laughs> นี่ก็คือความอยากส่วนตัวนะครับก็เลยเลือกขึ้น metro แล้วก็ได้แวะโรงแรมแล้วก็กลับมาขึ้นสถานีเดิมแล้วก็มาถึงสนามบินนะจริงๆก็เป็นอะไรที่สะดวกนะครับคือถ้าไม่ติดที่ว่ามันต้องเปลี่ยนสถานีประมาณ 3-4 รอบนะครับก็โอเคสะดวกนะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน2ชั่วโมงประมาณชั่วโมงครึ่งใครที่พักแถวตักซิมเนี่ยก็สักชั่วโมงครึ่งนะเผื่อเวลาชั่วโมงครึ่งก็ใช้ได้แล้วนะครับก็มาถึงแล้วนะครับก็เป็นการเดินทางที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะแค่แบบขึ้นชานชาลาให้ถูกแค่นั้นแล้วกันนะดูให้ดีว่าเราต้องขึ้นชานชาลาไหนต่อที่สถานีไหนนะมันก็ไม่ยากนะครับใช้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งนะครับก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ ตอนนี้ก็เดินขึ้นเครื่องแล้วนะครับผม กลับเมืองไทยกันแล้ว First class นะฮะ first class หรือเปล่าเขาเรียก ตอนนี้ก็ลงจากเครื่องที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่สนามบินดูไบนะฮะเวลาตอนนี้ประมาณ 1:00 นนะฮะ เดี๋ยวก็ไปที่ Connection นะฮะ ก็เดินไปที่ gate ก็ ทางเดินก็ทะลุดิวตี้ฟรีกันเลยทีเดียว gate เราอยู่ที่ไหนมันห่างไกลเสียเหลือเกิน เจอแล้ว ตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่ gate นะครับอยู่ gate C13 นะครับก็ค่อนข้างไกลเลยทีเดียวนะฮะ นี่ตรงนี้มีต้น อินทผลัมด้วยนะ โอเค และเราก็เจอ gate ของเราแล้วนะฮะ 43 นะฮะ เที่ยวบิน EK 376 เวลาตี 3:50 ไปแบงคอกนะฮะ แบงคอกนี่เลย ตรงนี้ก็ขายช็อกโกแลตนะ ช็อกโกแลตกับอัลมอนด์เต็มไปหมดเลย จะมีช็อกโกแลตกับอัลมอนด์ อันนี้โทเบโลน นี่ อันเบลเลอร์เบล่า ของแท้ภูเขาต้องมีหมี ต้องมีหมีเทอร์เบโลน แล้วก็มีคิดแคท คิดจะพัก คิดถึงคิดแคท อันนี้ 550 กรัม 24 US ดอลลาร์นะ ช็อกโกแลตเคลือบช็อกโกแลตอีกทีหนึ่ง อันนี้ช็อกโกแลตเคลือบอัลมอนด์ก็จะมีความ ยี่ห้อพื้นเมืองหน่อยนะฮะ อันนี้ก็ประมาณ ถุงหนึ่ง250 กรัม 6.49 ดอลลาร์นะเหมือนกันหมด ดูหน้าตาน่ากินดี มีหลากหลายสีหลากหลายรสชาติ อันนี้มีรสมะม่วงด้วย อันนี้ 9.86 ดอลลาร์ 250 กรัม น่ากินเชียว อันนี้มีรูปตึกด้วย ถ้ามีรูปตึกด้วยนี่ต้อง 11 ดอลลาร์นะฮะ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตเคลือบผิวส้ม เคลือบรสส้ม คาปูชิโน่ mint orange ก็ 3 ดอลลาร์นะฮะ อันนี้ กี่กรัมเลย ไม่รู้กี่กรัมอันนี้ ก็น่ากินอีกเหมือนกัน Made in Dubai นะนี่ Made in Dubai เลย ตรงนี้จะมีชาอาเมด Tea London English Breakfast เอาไปทานพร้อมกับ English Breakfast ไม่รู้กี่บาท ตรงนี้ไม่เขียนราคาไว้ นี่ อันนี้จะมี almond oil นะฮะ almond oil นี่ก็ เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ almond oil แปลกดีไม่เคยกิน นี่ Wells Almond Oil นะครับ 400 ml นะ 14.72 US ดอลลาร์หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่า แล้วมี Spanish Oil ด้วยนะ Spanish Oil ตรงนี้ อันนี้เป็น Langnese White Honey โอ้ยไม่เคยเห็น โอ้ยนี่นี่นี่อันนี้เพียว โอ้โห มาทั้งรังผึ้งเลยเนี่ย White Honey นะ Acacia Honey with Natural Honeycomb ก็คือเป็น honey มาพร้อมกับ honeycomb ก็คือมาพร้อมรังผึ้งเลยทีเดียว 500 กรัม ไม่รู้ราคาเดียวกันเปล่า 20 US ดอลลาร์ หน้าตาน่ากินมาก เป็นอาหารโปรดของวินนี่เดอะพู บ้านเราก็จะมีฮันนี่ดอยคำ แต่ไม่ได้มารังผึ้งนะ ใครพลาดซื้อ Turkish Delight นะ ก็มาซื้อที่ดูไบได้นะ แล้วก็ยังมีนี่ด้วย บัคคาว่า ใครบอกว่ามีแค่ที่ตุรกีเนี่ย ที่ดูไบก็มีนะเนี่ย แพ็คกล่องสวยงามเลยทีเดียว บัคคาว่า และที่แน่ๆยิ่งกว่าแช่แป้งนะฮะ ดูไบก็ต้องขายนะฮะ เป็นคู่แข่งตลาดกิมหยงและตลาดสันติสุขและตลาดมาเลนะ ก็คืออินทผลัมนั่นเอง อินทผลัมเยอะแยะมากมายนะ ข้อเสียของอินทผลัมอย่างหนึ่งเวลามัน ตกลงไปบนพื้นแล้วมองไกลๆแล้วก็จะนึกว่าเป็นแมลงสาบ เพราะหน้าตาคล้ายแมลงสาบเหลือเกินเนี่ย หน้าตาก็คล้ายสีก็คล้ายขนาดก็คล้าย แมลงสาบชัดๆเห็นแล้วสะดุ้งทุกทีนี่ อินทผลัมที่มีการสอดไส้ถั่วพิคาชิโอแน่เลยนี่ ใช่ไหมสีเขียวๆเนาะ อันนี้ก็สนนราคาอยู่ที่32 US ดอลลาร์นะฮะนี่ แพ็กเกจสวยงามดีเยี่ยม อ๋อไม่ใช่ถ้าเล็กๆแบบเนี้ย280 กรัมก็25 US ดอลลาร์นะนี่เลย เป็นสอดไส้ถั่ว สอดไส้ถั่ว เป็นการคิดขึ้นมาอีกลำดับหนึ่งนะ นอกจากจะขาย อินทผลัมแบบปกติธรรมดาแบบชาวบ้านเขานะก็เพิ่มมูลค่าได้นี่กล่องก็สวยงามเลยทีเดียวนี่อันนี้น่ากินมาก เป็นอินทผลัมนะฮะแล้วก็ในสอดไส้แบบพวกผิวส้มเปลือกส้มถั่วมีพิคาชิโอด้วยเนี่ยน่ากินมากเลย อันนี้ราคาอยู่ที่66หน่วยเงินของ อาหรับนะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะ นี่น่ากินอ่ะสีสันสดใสเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตอูฐคาราวานนี่ เป็นรูปนี้ เป็นช็อกโกแลตอูฐคาราวานอันนี้100 กรัมนะครับอยู่ที่ 27.5 US ดอลลาร์นั่นเอง ตรงนี้ก็ ขายถั่วต่างๆนานาอย่างเช่น อันนี้ ถั่วอันนี้500 กรัม ก็ 17.5 US ดอลลาร์นะครับ หรือว่า63หน่วยเงินของ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะ เป็นถั่วต่างๆเห็นคนหยิบเยอะเลยเหมือนกัน อ๋ออีกอย่างที่อยากจะบอกก็คือฮาริโบ ฮาริโบนี่ตุรกีขายเยอะมาก ขายทุกร้านฮาริโบมีทั้งแบบฮาริโบแบบแพ็คถุงอย่างเงี้ย กับ ไอ้ที่มันยังไม่แพ็คอ่ะขายตามแบบ ขายแบบ ชั่งโลขายอ่ะ ก็เลยมาดูมันก็ product of Turkey จริงๆนะเนี่ย มันเป็น product ของตุรกีจริงๆอ่ะ มันขายทุกที่จริงๆฮาริโบเนี่ย คือร้านขนมร้านของชำต้องมีฮาริโบไม่มีไม่ได้นะ เนี่ย ก็เลยสงสัยสรุปว่า made in Turkey จริงๆด้วยแล้วไม่ใช่มาแค่ฮาริโบแพ็คถุงอย่างที่บอกนะ มาแบบชั่งโลขายเลยอะนะบางร้านไม่ได้ถ่ายดู แต่ไม่ได้ซื้อเพราะเมืองไทยมีนะค่อยไปกินที่ประเทศไทยแล้วกันนะ นี่เลย ขนมเคี้ยวหนึบหนับ ของชอบเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เวลา 3:20 นะครับกำลังเดินขึ้นเครื่องแล้วนะครับ สายการบินเอมิเรตส์นะฮะ